ช่วยได้หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นักบินได้เท่าไหร่
ช่วยได้สิบแล้วช่วยได้สิบแล้ว
ท่านการล่ะ
นักบินได้เท่าไหร่
ช่วยได้สิบสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้ได้แปด้ยัง
โอ
อ้าว
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ เมื่อกี้เจ๊เห็นนะเป็น
เออน้อง
ทำไมอีกทำไมอ่ะ
ออกไม่ทัน
ไม่เป็นไร
อ้าวเริ่มใหม่
เอาใหม่ก็ได้
เอาใหม่ก็ได้เอา
เออ
เดินยิง
เอาเอา
เอามาคืนก่อน
ยังไง
เอาเอาใหม่ก็ได้
จับได้แล้วก็กระเป๋ายิงชุบ ได้ไม่ไม่ไม่
ประจวดชนะ
ตาไทยตา อันไหน
เดี๋ยวขั้นไหนล่ะ
อันไหนก็ได้เอาไปเลย
ไหน อันนี้ตัดอันนี้ตัดอันนี้ตัดอันนี้ก็ได้หมดเลย ยังยิงยาวก็กระเป๋ายิงชุบ
เอาจะบินชนะ
แล้วแบบนี้
บอกพร้อมกันอยู่
แล้วเป็นทำแบบนี้เอ เอ ยังยิงยาวก็
เอาเอาไปวางสิเอาไปวาง
วันได้ยิงยาวก็กระเป๋ายิงชุบ อย่างนี้ยังยิงยาวปึ๊บแล้วเป็นทำไงยังยิงยาวปักกระเป๋ายิงชุบ
เอาเอาไหมเอาไหม
ยังยิงยาวปักกระเป๋ายิงชุบ
เอาตัวชนะ
ตอนไหน ตอนนี้ก็ได้ ยังยิงยาวปักกระเป๋ายิงชุบ
อ่านักบินชนะ
วุ้ย ได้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 ถอยหลังทางนี้ดู
เท่ากันนั่นแหละ เออ
เอา
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
เอาตัวชนะ
โอเคหลับตา ได้เร็ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวได้สิบครั้งแล้วนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอ้ย
เอาเอาอีกเอาอีก
เอาไง แล้วมันได้เก้าตัวได้สิบ
ตั้งใจสิ
เอา
ตัวได้สิบ
เอาออกพร้อมกัน
เออใครชนะทีนี้ใครชนะ
ออกพร้อมกันเหยียดแขนออกไปแล้วก็
ออกพร้อมกันตรง
เอา
เหยียดแขนตรง
เป่ายิงฉุบไหม
เกมก็ต้องเขาให้หมด
เอาเป่ายิงฉุบก่อน
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
เอาไปยิ่งถูกไหม
เย้
ตั้งใจนะมีสมาธินะ
เอา
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ยิง ชุบ ยิง ชุบยิง เ
ของพี่ มาเล่นอันนี้นี่อันนี้อันนี้
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
นักบินชนะ
จะได้เยอะกว่านะบินยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
นักบินชนะ
ชนะอีก
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ชุบ
นักบินชนะอีกแล้ว
ว้า
ยังยิงยาวเพื่อนหนีไปไหนยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ยิงชุบ
ใครชนะ
เมื่อกี้ไม่เห็นนะพี่
เอาไหม
เอาใหม่ก็ได้
ใส่สอง
เอาใหม่ก็ได้
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
เอา
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
เกาหัว
วัดชนะ
เออตัวชนะตัวชนะตัวสระผมไม่ระลูกคันหัว
เอาเหลือสี่คันเอา
เออจำเป็น
เอาเหลือสี่คันเอา
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ยิงชุบ
เอาบินชนะ
ตักบินชนะ เหลือกี่คัน
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
น้องบินชนะอีกแล้ว
นักบินชนะอีกแล้ว
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องพร้อมก่อน
ชุบ อ้าวหนึ่ง
ออกพร้อมกัน
ยังยิงยาวกระเป๋า
เดี๋ยวออกพร้อมกัน
ยังยิงยาวกระเป๋ายิงชุบ
เอาไปใส่แล้ววะ
ได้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 
รถหายไปไหน
ได้
เอาไป เอาครั้ง
หมดแล้ววะ
ยังยิงยาวปาก
สุดท้าย ครั้งสุดท้าย
เหลือกี่คัน
เอา
ได้ได้ได้
อ้าวหนึ่งสองสามอ้าว
ตัว
หมดหรือยัง
สิบกีดมาอีกอยู่
ได้กี่คันเหลือเหลือคันเดียว
งั้นเอาออกใครออกมัน
อ่ะยังยิงยังปากกระเป๋า
หนึ่ง
แล้ว
ยิง
ยิง
คันเดียว
จากคันเดียวครั้ง
เออ
เออ
เอาเร็ว
สุดท้าย
คันสุดท้ายอ้าว
อ้าว ยังยิงยาวปากกระ
ยังปากกระเป๋า
ยังยิง
ยิง
ยิง
ยาวปากชุบ
ชุบ
เอาพร้อมกันไหมลูกเอาพร้อมกัน
ออกยื่นออกไปให้บินยื่นแขนออกไป
ยิงยาวปากกระเป๋ายิง
เออ
เอานับใคร
เอา
นับ
ได้เยอะ
นับ
นับนับนับ
นับทีละคนก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามแล้วเป็นมียี่สิบสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไม่ต้องต้องตัว ต้องกันเลย
จวดมานับ
ได้สิบสี่
อ่ามานับของน้องด้วย
อ่านับไหม
อ่ามานับด้วยกัน
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่
หกเจ็ดแปดเก้าสิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบ
อ่านับของช่วยน้อง อ่านับช่วยน้องนับพาน้องนับ
ได้ยี่สิบสี่
อ่าอ่าพอจะพาน้องนับ
เอ๊ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบ
สิบ
สิบเอ็ด
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบ
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดใคร
โอเค
เอ๊ะมันได้จุดเจ็ดชวนได้สิบสี่
ชนะ นักบินได้เยอะกว่าใช่ไหม
เอาใครเยอะกว่าลูก
ก็เขาเรียนรับหมดเลย